อยากให้เมียกินของที่ดูแลสุขภาพดีบ้างนะครับ ก็เลยจะทำขนมสุขภาพให้เมียกิน โดยที่ไม่บอกเมียล่วงหน้านะครับ เตรียมถ้วย ลูกเดือย ถั่วดำ ส่วนอันนี้ไม่ได้เตรียม ฉีกลูกเดือย ถั่วดำ เติมน้ำลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้1คืน ทีนี้เราก็ได้ถั่วที่แช่ไว้1คืนแล้วนะครับ กรองน้ำทิ้ง ล้างถั่วให้สะอาด เตรียมหม้อสำหรับต้มถั่ว เทน้ำลงไป ปิดฝา เปิดไฟ แล้วก็ทิ้งไว้ครบ30นาทีแล้วก็ปิดไฟ เอ้าแมวกัดกัน โอ้ ลืมเติมน้ำ ผลจากการเอาลูกเดือยต้มพร้อมกับถั่วดำ ลูกเดือยเป็นสีดำเลยครับ โอ้ สูตรใหม่ เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งครับ ทำไมมันดูแปลกๆ เทใส่ถ้วย สำเร็จแล้ว ลูกเดือยทมิฬ <laughs> มันจะกินได้ไหมเนี่ย ขั้นตอนต่อไป เอาผงเฉาก๊วยตาติ่งฟงเทลงไป ใส่น้ำไป400กรัม และ400กรัมนี่มันแค่ไหนเนี่ย ใครก็ตวงน้ำกัน 400กรัมยังไง น่าจะเท่านี้ละมั้ง คนให้เนื้อมันเข้ากัน คนจนกว่าผงเฉาก๊วยจะไม่จับกันเป็นก้อน คนเข้าไป คนเข้าไป ถ้าคนไม่สะใจนึกถึงหน้าเมียตอนด่าเรา แล้วก็ใส่น้ำลงไป กินไม่ได้ก็ทิ้งแค่นั้น เวรกรรม ลืมล้างกระทะ อยากรู้รสชาติก่อนเอาไปต้มลองชิมสักหน่อยแววล่มจมมาแต่ไกล ทำไมมันหวานจังอะผงเฉาก๊วย 90% น้ำตาลทราย 10% โธ่จะทำขนมสุขภาพเมีย มีน้ำตาลทรายซะอีกอ่ะพอน้ำเดือดแล้วก็เทน้ำผสมผงเฉาก๊วยลงไปนะครับ ปรับไฟเป็นปานกลาง โอเค ถ้าเมียไม่เห็นตอนทำนี่เมียไม่กล้ากินอะ ทำไมมันดูแปลกๆ ดูเหมือนน้ำครำ ตักใส่ภาชนะ ตักถ้วยที่2ถ้วยแรกเต็มแล้วนะครับ เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้วนะครับ ทิ้งไว้แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าทันทีที่เมียผมได้กัดเฉาก๊วยคำนี้ลงไป เป็นเฉาก๊วยด้วยความรัก เมียผมจะพูดว่าอะไร ลองเดาด้วยการคอมเมนต์นะครับ ทำไมรายการอาหารรายการอื่นเขาทำแล้วดูสะอาดจัง แต่พอผมทำปุ๊บมันดูเคลอะเนาะ ในสูตรบอกว่าให้ทิ้งไว้จนเย็น เอานี่เพิ่ง บ่ายโมงครึ่ง แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องรีบทำ อีกตั้งนานกว่าจะเย็น โอเค แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้30นาที พูดผิด 3 ชั่วโมงแช่ไว้ครับ โอเคได้แล้วโอ้ยฟองเพียบเลย <laughs> ไม่เหมือนที่เขาทำขายเลย แล้วทำไมมันโคลงเคลงได้ด้วย นี่แช่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย ทีนี้ก็เอามาวางไว้รอเมีย เมียจ๋า ฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ทำไมอาหารเมียน้อยมาฝากเหรอ
เปล่าฉันเห็นเธอช่วงนี้ทำงานหนักไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพฉันเลยทำขนมสุขภาพให้เธอกิน
แวงแล้วเนี่ย ระแวงนะระแวงจริงๆนะ
นี่เฉาก๊วยลูกเดือยทมิฬนมสด
เดี๋ยวเฉาก๊วยลายนี้มีด้วยเหรอแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ไงมันเป็นเฉาก๊วยแบบหล่อลื่น
ทำเองเหรอ
ทำเองต้มเอง
พูดเป็นเล่น
มีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งเขาบ่นว่าเขาอยากตายเขาอยากตายฉันก็เลยส่งเฉาก๊วยไปให้เขากินเฉาก๊วยอันนี้แหละ
ทำไม
ตั้งแต่นั้นมาไม่บ่นเลย
<laughs> มีชีวิตอยู่ดีกว่าตายใช่ไหม
ตายสมใจ
อย่าตายสนใจ
<laughs> แค่บอกว่าจะทำขายเนี่ยนายกโทรมาสั่งเลย
สั่งอะไร
สั่งปิด <laughs> บอกอย่าทำเลยมึงเจ๊ง
สั่งปิดร้าน เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนั้นเป็นลูกเดือยกับถั่วดำ
ฉันงงว่ามันคืออะไรอะลูกเดือยถั่วดำ
ก็คือต้มด้วยกันแล้วมันดำเอง
แล้วทำไมไข่เขาให้ต้มพร้อมกันมันไม่
ทำให้กินก็ต้องกินห้ามเรื่องมากอ่ะตักเร็ว
เดี๋ยว นี่รักสุขภาพเหรอ
ตักเร็วตักใส่เร็ว
เดี๋ยวฉันไม่ต้องกินอันนั้นก็ได้นะนี่ฉันมีพวกนี้นะนี่อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนี่แฟนคลับส่งมาให้มาจากตลาดไทยเลยแล้วก็มีขายในพารากอนด้วยนี่
โอ้ โอ้ยอ่านว่าอะไรธนานฟุตเหรอ
ธนาฟุต
อืม
<laughs> ธนาแอปฟรุตแอปฟรุตเหรอ
เออ
อ่านยากเหลือเกินอ่ะ
แล้วนั้นล่ะ
ธนาอันนี้ก็ Daily Eat นี่เบอร์โทรตามนี้นะคะถ้าใครอยากกินเค้ก coffee หน้ามะม่วงหิมพานต์อ่ะเธอจริงๆเธอไม่ต้องทำก็ได้นะแฟนคลับส่งมาให้เยอะแยะขนาดนี้แล้วอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยผัวทำด้วยใจนะ
ทำด้วยใจ
ลองชิมดูซิเอาตักเลยตักเลย
ทำด้วยใจหรือทำด้วยตีน
ทำด้วยใจ
แล้วมันกินยังไงเนี่ย
นี่ตักนี้ตักนี้นี่ธัญพืชกินเยอะๆน่าจะทำให้ถ่ายคล่องด้วย
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตักอันนี้นี่เฉาก๊วยตักใส่มาตักก๊วยแบบใหญ่ๆเลยตักแบบเต้าหวยเลยเนี่ย
ตักให้มันน่ากินหน่อยสิ
ตักเองอะ
อ่ะ ตักกี่อันอ่ะ
กี่อันก็ได้แล้วแต่อยากจะกิน
พอแล้วแค่นี้แหละกลัวไม่มีชีวิตรอดไปแต่งหน้าลูกค้าพรุ่งนี้
<laughs>
แล้วกินยังไงอ่ะเขาจ้างเหรอแอบ tie-in เหรอ
ไม่ทายอิน
พอแล้วเยอะจริงๆอันนี้ฉันซื้อมาใส่ถ้วยข้าวแมวเนี่ยแล้วเธอมาใส่ถั่วเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> มันอยู่ใกล้มือลองชิมดูสิจ๊ะเริ่มจากเนื้อเฉาก๊วยก่อน
เนื้อเฉาก๊วยเขาให้ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสูตรนมสดเพื่อสุขภาพไงพูดไม่รู้เรื่องหรือไงอย่ากินแต่นมสิกินเนื้อด้วย
ไม่กล้ากิน
เลวฉันก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
<laughs> ที่ทำเนี่ยลองชิมมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยคำแรกเสี่ยงตายมากเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับลองพิมพ์มาดูนะครับว่า MadamPam กินคำแรกจะพูดคำว่า
กินจริงเหรอ
เอาสิ อร่อยหรือไม่อร่อย
จืดจิ๊บหายเลย
<laughs> ก็มันสุขภาพนี่
เนี่ยคำว่าจืดกับจืด
<laughs> ก็มันเพื่อสุขภาพ
ขนมมันก็ต้องมีความหวานนะ
ก็หวานมันเป็นน้ำตาลฉันอยากให้เธออายุยืนๆจะได้อยู่กับฉันนานๆ
งั้นใส่ทุเรียนได้ปะปกติจะกินแต่เปลือก แฟนคลับส่งเนื้อมาให้แล้วนี่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีโควิดเพราะเขาบอกว่าใส่ถุงมือแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์อยู่ตลอดเวลาก่อนแพ็คเนี่ยฉีดแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อ
<laughs> ก็อร่อยดีเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหมือน feel ว่ากินเต้าทึงน้ำเต้าหู้อ่ะ
ให้กี่ยกมื้อนี้ให้กี่ยกตั้งใจทำเลยเนี่ย
ความอร่อยอ่ะให้หนึ่งพอ
<laughs>
แต่ความพยายามโอเคกินไปไม่ได้สารอาหารอะไรเลยใช่ไหม
ได้ไงมีไฟเบอร์กับโปรตีนไงในถั่วแล้วก็นมด้วย
ก็อร่อยไม่ได้แย่เห็นถึงความตั้งใจฉันจะกินถ้วยนี้ให้หมด
ไม่ถ้วยนี้กินให้หมด
แต่ความตั้งใจก็คือความตั้งใจเอาไว้ก่อนหมดเนี่ยเธอจัดการในฐานะที่ไม่ถามก่อนกิน
หัดกินของจืดบ้างสิจะได้ดีต่อสุขภาพ
ทุกวันนี้กูก็กินจืดอยู่แล้วพอหิวเนี่ยไม่มีอะไรทำก็นั่งดูดหัวแม่ตีน
<laughs>
ให้คะแนนความตั้งใจแล้วการรักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะคุณวิทย์
ถ้ารักนักก็กินจานนี้ให้หมด
อยากโดนด่าใช่ไหม กูสาไม่ด่าแล้วแฟนคลับบอกด่าคุณวิทย์ทุกรอบเลยกูสาพูดดีๆแล้ว
<laughs>
โอเคนะ
จ้า
ถ้วยนี้พอนะ
จ้าอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอาม คนอะไรกินยังสวย
ไม่สวยไม่มีผัวหรอก